อะสุดดื้อ ดู สุดดื้อเลย ดูดู ดูจอมดื้อ ดูจอมดื้อ <laughs> จอมดื้อสอง ห้ามกัดกันลูก อย่าแรงอย่าแรงอย่าเล่นอย่าเล่นแรงไม่เอา อย่าทำร้ายน้องแรงเศรษฐีรู้เบาๆสิ ทองแท้ก็เหมือนกันหนูก็เล่นเบาๆกับพี่เขาสิลูก ดูไม่ยอมค่ะ ดูไม่ยอมเด้อ ตัวเล็กแต่แจ๋วนะ ดู ทำไม แม่หมุนกล้องไม่ทันแล้วเนี่ย พอแล้วค่ะลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว จะกัดกันแรงเด้อไม่เอาเด้อ รักกันสิลูกรักกันครับรักกันครับรักกันลูกรักกัน รักกัน อะรักกัน <laughs> ดู แรงแรงทุกคน ดูแกล้งน้องอย่างเงี้ย หนูก็พอแล้วลูกหนูก็พอแล้วไง หนูก็ไปเล่นกับพี่เขาไงคะ หนูก็เล่นน่ะอยู่นั่นแหละ เออ พี่เขาก็เล่นแรงไงหนูก็พอแล้วไงลูกเข้าใจไหมคะพักผ่อนได้แล้วค่ะ ดู ปอกคอเหลืองตาก็เหลือง <laughs> ท้องแท้เนี่ย ดูดู ดูดู ดูไม่มีใครนอนนะคะ ขึ้นข้างบนหมดเลยดูสองคน เลยครับ เลยครับ อากาศมันหนาวนะคะช่วงเย็นก็เลยไม่ได้ปล่อยลูกๆเขาออกไปเล่น ก็เลยได้เข้ามาถ่ายคลิป ใช่ไหมคะ <laughs> วันเดียวนะคะพรุ่งนี้ค่อยออกนะลูกเนาะ ดูดู <laughs> นิ่งเลยทีนี้ นิ่งเลย <laughs> นิ่งเลย หิวน้ำเหรอครับลูก พี่ลำรวยหิวน้ำ พี่ลำรวยหิวน้ำ ดูข้างนอก นอกกรง จ๊ะเอ๊ะวายคนเหรอ ดูขาดหมดเลยเล่นกัน ของเล่น ที่รับเล็บที่ สุดหล่อ พี่ลำรวยเขาตัวใหญ่มากนะทุกคนตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย เขากินเก่ง คล้ายๆพี่มั่งมี เศรษฐียังตัวเท่าเดิมอยู่เลย ดูพี่ลำรวย อะไรครับไม่ถ่ายรูปหนูอยู่ถ่ายคลิปอยู่ครับ เข้าไปเลยครับเข้าไปนอนเลยครับอากาศมันหนาวครับ ตอนนี้ก็ใกล้ประมาณหกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคนประมาณห้าโมงกว่าๆละ ปกติห้าโมงกว่าๆเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องออกไปเล่น หกโมงเขาก็เข้าบ้านหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่นี่ผมไม่ได้ปล่อยเขา อ่ะ อ่ะแต่งรอครับแต่งรอครับ แต่งรอครับ ว่าไงครับ แสบตาเหรอลูก โอเคงั้นปิดแฟลชไหมลองปิดแฟลชกันได้ทุกคน โอเค ได้อยู่ ยังไม่มืดเท่าไหร่ ปุ๊บ อันนี้ดู ว้าว <laughs> อันนี้ถ่ายแล้วมันก็มืดไงครับ ที่มืดเลยครับ ครับว่าไงครับลูกว่าไงครับ ดูพี่โก้ พี่โก้ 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 อยู่นี่ อยู่นี่ <laughs> พี่โก้หาไม่เจอ อยู่นี่ครับ แม่อยู่นี่ครับ เฮ้ย อย่าฉี่นะ โอเค โอเค กินน้ำได้ครับ ไป ดื่มน้ำได้ ดื่มน้ำเลย เขาชอบอยู่ชั้นสองกันนะคะทุกคน ลูกๆ เพราะว่าชั้นสองมันมองเห็นวิว เห็นด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างเขาไม่ค่อยเห็นกัน ตอนเย็นก็ปิดผ้าม่านตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เปิดไว้เหมือนเดิม หาผ้ามาคลุมนิดนึง ตรงนี้นะคะ อืม อ่า จ๊ะเอ๋ <laughs> เดี๋ยวเอาข้าวให้กินครับแป๊บนึง แป๊บนึงนะลูกนะ อ่ะ อะทองแดงกันหลอกแม่ ครับผม